สวัสดีกันอีกครั้งครับกับการถ่ายทอดสดฟุตบอลนักเรียนกรมพละรุ่นอายุ 18 ปีประเภทกครับ คู่ต่อไปก็เป็นเกมระหว่าง Assumption Sriracha ครับพบกับ Panitchayakan Rajdamnern ครับ Assumption Sriracha ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งครับในปีนี้ครับกับฟุตบอลกรมพละ รุ่นอายุ 18 ปีก แพ้ชนะกันได้หมดนะ
ครับ
ครับเกมเริ่มครับ Assumption Sriracha ในชุดสีแดงขาวก็เป็นฝ่ายเคลุกเริ่มจะบุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพครับ ถ่ายออกมาที่ธันวิสิทธิ์เปิดข้ามไปทางซ้ายเติมมาสวยเกี่ยวบอลลงดี ไปสะดุดนิดนึงแต่ตามไถ่และลองยิงและเรียบร้อยเลยครับโอ้โหขึ้นนำเร็วเลยครับ Assumption Sriracha ลูกยิงจังหวะนี้ครับของทางด้านปฏิพัฒน์จันหอมครับ
ดูอีกครั้งครับขึ้นมาความสามารถเฉพาะตัวจังหวะนี้ตอนแรกดูเหมือนจะลื่นครับแต่เหวี่ยงซ้ายตรงนี้นี่ไม่ทันแล้วล่ะครับผู้รักษาประตู นี่ครับมีติดแข้งติดขานิดนึง แล้วของเข้าซ้าย ยิงลูกนี้ เด็ดขาดเลยครับประตูแรกของเขาในสีเสื้อของ Assumption Sriracha ครับมาแล้วครับปฏิพัฒน์จันหอมครับ
โอ้ต้องชมเลยครับปฏิพัฒน์เหมือนจะเสียจังหวะเหมือนกันครับแต่ยังรุกมาก่อนจะ แตะหลบผู้เล่นของพาณิชการราชดำเนินครับก่อนจะยิงด้วยซ้ายเข้าไป ไม่ได้เพสซิ่งไม่ได้กดดันเข้าหาครับเน้นคุมโซนในแดนตัวเองแต่จังหวะนี้พลิกสวยครับ Assumption Sriracha เลี้ยงแหวกมาแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับโอกาสลุ้นอีกครั้งครับของ Assumption Sriracha จากริงของณัชนนท์จันดี
ดูอีกครั้งครับจังหวะลุยขึ้นมา แล้วโยกเข้าขวา
คณพจน์แทงมาข้างหน้าพยายามจะพลิกจ่ายต่อเอาครับจังหวะนี้ของ Assumption Sriracha เกี่ยวได้แล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับโอกาสลุ้นอีกครั้งครับของปฏิพัฒน์คราวนี้ไม่เข้ากรอบ
ให้มาแล้วสกิดต่อมามีปฏิพัฒน์เรียกอยู่นี่ครับโอ้โหใจกว้างให้มาแล้วโอ้โห
ของมณิชการและดำเนิน ทุ่มมาบอลเข้าเขตโทษตบกลับมาอีกทีแถว2จับได้แล้วยิงปั่นโอ้โหเบาไปหน่อยครับโอกาสลุ้นของทางด้านวรชานนท์ครับ ก็ประมาณม.4 ม.5 ม.6 แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครึ่งแรกครับเป็น Assumption Sriracha ครับออกนำพาณิชการและดำเนินอยู่1-0ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ศิรภพเปิดบอลลอยโด่งมามันข้ามไปหมดครับแต่ยังเลยมาถึงทางด้านของปฏิพัฒน์เก็บเล่นต่อ ปฏิพัฒน์โยกเปิดด้วยซ้ายบอลอ้าวปัดไม่อยู่แล้วซ้ำยังไงเคลียร์ออกมาก่อนแล้วซ้ำอีกทีแล้วเรียบร้อยเลยครับเอาจนได้ครับประตูที่2ของ Assumption Sriracha จากลูกยิงของธันวิสิทธิ์ตามัน
โอ้โหยิงจนได้แล้วครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้ปฏิพัฒน์เปิดโค้งมานี่ครับรับหลุดซ้ำจังหวะแรกเนี่ยไม่ได้ครับ หมายเลข19อย่างรัตนวัฒน์ยิงลูกนี้เนี่ยเกือบที่จะได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ดูครับ เราเพื่อนช่วยเคลียร์แล้วแต่ เคลียร์ ไปเข้าทางของทันวิสิทธิ์แล้วครับ แต่สายเน้นๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ 2-0 ไปเลยครับ
มาได้ประตูช่วงต้นครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังเลยครับ Assumption Sriracha ทางฝั่งขวาให้กลับเข้ามา จังหวะนี้แล้วรอเคาะกันหน้าเกตโทษแต่งหาจังหวะแล้วปั่นโค้งปัดเอาไว้ได้ครับโอ้โหโอกาสลุ้นอีกครั้งครับของ Assumption Sriracha อย่างรัชนนท์จันดีครับ ถ่ายต่อออกมาทันวิสิทธิ์ ให้มาอิทธิมนต์แหวกไปสวยครับความคล่องตัวดีทีเดียวกระชากไปแทงมาจังหวะนี้ศิรภพเลี้ยงตัดแล้วยังไงครับลองยิง ตรงตัวไปหน่อยแล้วเบาด้วยครับลูกยิงของ รัชนนท์ครับ บอลยังอยู่ตรงกลางครับ Assumption Sriracha เก็บได้อิทธิมนต์ให้กลับไปธีรพัฒน์ให้มาที่ปฏิพัฒน์อีกแล้วปฏิพัฒน์ลองยิงเรียบร้อยเลยครับคราวนี้ยิงด้วยขวาครับปฏิพัฒน์ซัดเข้าไปให้ Assumption Sriracha หนีห่างเป็น3-0ครับ
โอ้โหเนี่ยครับแล้วเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวครับเกมนี้ แล้วก็รายการนี้ด้วยนะครับสำหรับปฏิพัฒน์จันหอมครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะให้มาตรงนี้ปฏิพัฒน์เกี่ยวแล้วยิงลูกนี้เด็ดขาดครับ จังหวะนี้เลือกได้เลยครับแล้วแปไปที่เสา2ครับแบบนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับผู้รักษาประตู นี่ครับจังหวะแปลูกนี้หนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับปฏิพัฒน์จันหอม ยิงให้กับ Assumption Sriracha ครับหนีห่างพนิชการ Rajdamnern ไป 3-0 แล้วก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวแล้วครับ
นานๆจะเห็นหน่อยครับทางด้านของพัชรพลครับผู้รักษาประตูของ Assumption Sriracha และวางสวนกลับมาจังหวะนี้ธีรพัฒน์จ่ายต่อมายิงเรียบร้อยครับเป็นประตูที่4ครับของ Assumption Sriracha แล้วก็เป็นแฮตทริกของเขาด้วยครับทางด้านของปฏิพัฒน์จันหอม
นี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะเปิดยาวๆขึ้นมาตรงนี้ครับ เราขึ้นมาทางขวา มองเห็นปฏิพัฒน์อยู่ข้างในแปรสวนเลยครับโอ้โห ปฏิพัฒน์จันหอมครับวันนี้วันของเขาจริงๆครับ ต้องชมจังหวะให้ของเพื่อนตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มาแล้วปฏิพัฒน์เหลือบมองนิดนึงแปรสวนผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ
ต้องชมเลยครับจังหวะสวนกลับครับออกบอลมาจากพัชรพลครับผู้รักษาประตูมาที่ธีรพัฒน์สินอุดมวงศาครับก่อนจะจบด้วยปฏิพัฒน์จันหอมครับซัดเข้าไป และผู้ตัดสินก็ปานุวิทย์จบเกม 90 นาทีเลยครับเป็นชัยชนะของ Assumption Sriracha ครับเอาชนะเทคโนโลยีพาณิชยการ Rajdamnern ไป 4-0 ครับเก็บ 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จครับ